สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่ปีใหม่ได้มาเจอกับสายฟ้าและพายุ หายหน้าหายตาจากสื่อไปหลายวันแล้ววันนี้ก็กลับมามอบรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะให้พี่ๆแฟนคลับกันอีกแล้วสำหรับน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายฝาแฝดของซุปตาตัวแม่อย่างชมพู่อารยา และตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว เข้าวัย3 ขวบ แต่นับวันก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูทำให้ไปที่ไหนก็มีพี่ๆแฟนคลับหลงรักกันหัวปักหัวปั๊มอย่างล่าสุดสายฟ้าและพายุก็เข้ากองสามแซบตามแม่ชมพู่ โดยงานนี้น้องแฝดทั้งคู่ก็ได้ร่วมทำการแสดง เท่านั้นยังไม่พอยังได้เจอกับพี่สาวคนสวยอย่างพี่ปีใหม่ ลูกสาวแม่แอฟทักษอร งานนี้เด็กๆ ต่างแฮปปี้สุดๆ เมื่อได้เพื่อนเล่นเพิ่ม แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักรวมเป่าเค้กฉลองวันเกิด ให้กับแม่แอฟอีกด้วย